นี่เลยนะเราก็ทำสมุดออมเงิน สมุดออมเงินนี้นะก็สามารถใช้ได้นะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ด้านหลังก็จะคือ อาทิตย์ที่1อาทิตย์ที่2มันใช้สามารถ4อาทิตย์กันเลย ก็คือแบงค์20นะ ถ้าเราอ่ะ ออมเงินได้แบงค์20หนึ่งอันแล้วเราก็เจอค่ามัน ถ้าเราทำได้ถึงนี่เราก็จะมีเงินเยอะเลย ก็คือ5 1 5 5 2 4 5 3 4 5 4 20 5 5 5 20ก็ได้200 บาท 4อาทิตย์นี้รันยาก็จะเก็บเงินได้200 บาทเลย
อืม ว้าวดูหน้าปกอีกทีได้ไหม
หน้าปกก็จะเป็นสมุดออมเงิน
ว้าว
แล้วก็จะเคลือบไว้ให้มันแบบทนทานนะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดออมเงินค่ากินอาหารวันละ300จันทร์ถึงศุกร์นะ นี่เรายังทำไม่เสร็จนะก็คือ อันนี้ก็ ทับก็คือวันจันทร์นะเราเขียนไปแล้ว เราซื้อไปแล้วหมดแล้ว ก็คือ it's okay ถ้าเราถือว่าเป็นอย่างนี้อยู่ก็คือยังไม่ได้ซื้ออะไรก็คือ it's not okay
อืม
ก็คือ สมุดนี้สามารถใช้ได้1อาทิตย์เลย
อืม